สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ฮุนไดอุดรนะครับ ออกจากบ้านมาก็ประมาณช่วง 8 โมงเช้า ถึงนี่ 10 โมงพอดีเป๊ะเลย ก็วันนี้นะครับมารับรถ ของเรานะครับ ซึ่งนำรถมาทำการเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไหล่นะครับ เปลี่ยนอะไหล่ มันก็ไม่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ วันนี้นะคะพี่เหน่งเนี่ยต้องมีภารกิจไปเขาเรียกว่าไงนะ เอารถไปเข้าศูนย์ใช่ไหมคะ ทีนี้เช่ารถมา วันนี้ก็เลยต้องเอารถที่เช่าเนี่ยไปคืนพร้อมทั้งกับ เอารถออกจากศูนย์ด้วยนะคะ เพราะว่าที่ศูนย์เนี่ยแจ้งมาแล้วว่า มีการซ่อมเสร็จไปหนึ่งอย่างนะคะ จากรายการ list ประมาณ10อย่าง ซึ่งเดี๋ยววันต่อๆไปค่อยเอาไปซ่อมต่อนะคะ ทีนี้ว่าเช้านี้นะคะเมย์ก็เลยจะมาต่อท่ารำก่อนนะคะ ในเพลงของพญาศรีสัตตนาคราชค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องมุกอ่ะเขากำลังทำงานของเขาอยู่เนาะเดี๋ยวเมย์จะลองต่อท่า ของเพลงนี้ก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวประมาณบ่ายๆเนี่ยเดี๋ยวน้องมุกจะมาต่อท่านะคะ เมย์ก็จะได้ ดูให้น้องด้วยนะ แล้วก็ดูให้ตัวเองด้วย แต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขอลองต่อท่าด้วยตัวเองก่อนนะคะ
ไป คว่ำ ขาย่ำไปเรื่อยๆ ขึ้นขึ้นช้าๆ เตรียมตัวย่ำเท้า ไป ห้าเฉียงมือ ว่ายยกขึ้น หมุนนะ ไปเดินเร็ว วรกาย น้ามองแขนด้วย เนาสถานอุดพอง 9ยก หมุน ก้มหน้าด้วยนิดนึง ขึ้น มองหน้าที่เท่านะโซสีทองมองอาลาน้ำพอปานแต่งไว้แต่ขากลับลง นอทาน นอยกตัว นาคนาคเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ครองแผ่นชัยทั่วในทิวาราตรี
มันก็ไม่เชิงว่าซ่อมนะครับไม่เชิงว่าซ่อมแต่ว่า มันมีอะไรหลายตัวที่มันต้องมีการเปลี่ยนเพราะว่าครบอายุแล้ว ท่านนึกง่ายๆเหมือนกับว่า เป็นยางที่มันโดนแดดโดนความร้อนบ่อยๆแล้วทีเนี้ยมันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับผมอ๋อมันมีบางจุดครับที่ เขาเรียกว่าตัวครอบตรง ท่อน้ำมันของมันเนี่ย มันเริ่มรั่วนะครับทำให้น้ำมันเนี่ยมันไหลออกมาน้ำมันเครื่องไหลออกมานะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าหากว่าขับไปเนี่ยก็ขับได้อยู่ แต่น้ำมันที่มันรั่วออกมาเนี่ยมันทำให้ไปโดนสายพวกสายท่อน้ำสายไฟอะไรประมาณเนี้ยแล้วต่อไปเนี่ยสายพวกนั้นอาจจะพังได้ทำให้รถเกิดความร้อนเกิดขึ้น แล้วมันจะเสียมากไปกว่านั้น ซึ่งบางคนเขาก็ไม่ซ่อม ถ้าน้ำมันรั่วเขาก็ใช้วิธีการเติมน้ำมันเครื่องหรือเช็คน้ำมันเครื่องบ่อยๆแต่ช่างเขาบอกว่า แต่ถ้าหากว่าเราเผลอเราลืมสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าสายที่มันโดนน้ำมันเนี่ย มันเกิดชำรุดไปเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยมีปัญหาได้อาจจะเสียเยอะในอนาคตก็เลยได้เอามาจอดไว้2วันนะครับ แต่ก็ยังไม่ครบนะครับ มีบางตัวที่ต้องสั่งอะไรจากต่างประเทศ ซึ่ง พี่เจ้าหน้าที่พนักงานเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอสั่งก่อนนะครับอาจจะต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่ง1 วันนะครับ รออะไรตัวนั้นก่อน ส่วนรถที่ผมเช่ามาเมื่อกี้ผมก็แจ้งเจ้าของรถไปแล้วว่า ผมมาถึงแล้วนะ ให้มารับรถด้วยเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่จอดไว้ที่นี่เลย เดี๋ยวเขาจะสั่งงานระบบล็อกรถอัตโนมัติเองแล้วเดี๋ยวเขาสะดวกเมื่อไหร่เดี๋ยวเขามารับรถ แล้วก็โอนเงินค่าประกันมัดจำของผมเนี่ย ผ่านทาง โอนนะครับผม ก็ตกใจเหมือนกันเอ้าอ๋อมันมีระบบ เขาเรียกว่าล็อก ผ่านทางไกลได้ด้วย เราแค่จอดไว้ที่นี่แล้วก็กุญแจก็ไว้ที่เก๊ะ ทีนี้เดี๋ยวโทรบอกเขาเขาล็อกรถจากที่บริษัทเขาได้เลย ก็ เป็นหนึ่งระบบที่ผมเพิ่งรู้นะครับว่า ระบบรถเช่าเขาทำกันอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเข้าไป เช็ครถนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูรถก่อนนะครับ
อ่อนอ่อนหอมเกตอ่อนอ่อน ล่ำโสมล่ำสีพันดอนมาขอพรองค์หน้าข้าเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้าหักษา บัดนี้ฟังเด้อ
พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียนทอง สองมือมาวันท่าทาน ศิรการกราบไหว้ สัตนาคไทยพอนาคา เด้อท่านเอ๋ย อัศจรรย์ใจล้นมิ่งมงคลได้ลือสาท่านเอ๋ย น้อมวันทานบไทยย่อหัดไหว้ให้เบิ่งแยงนา ทางนา สีสตานาคเจ้าขอน้อมกล่าวจ้าพอมรกายเขียวสดมรกตเจ้ากะบ่ปานเนาสถานหนห้องมองนาคีลำคองใหญ่ข้าน้อยได้กราบไหว้หินสีไทยของงดงาม ปองนาพีพอนั้นสดสีทองมองอารามงามบ่ปานแต่งไว้พญาไทยธนาบดี นอทานนอ ย่อไหวแก้วแก่นนาคามวนดี
เย้ในที่สุดนะครับผมรถของผมก็ไปแล้วนะครับผม นี่ ก็เมื่อกี้ พี่พนักงานเพื่อนก็ ชี้ให้ดูนะครับ จุดที่เราได้ทำการเปลี่ยน แล้วก็ ล้างเครื่องล้างห้องเครื่องให้ใหม่หมดเลยนะครับนี่ สะอาดเอี่ยมอ่องมากเลย ล้างห้องเครื่องนะครับใหม่หมดเลย ก็พี่ พนักงานเพื่อนบอกว่าตอนแรกนะคือมันจะมีน้ำมันรั่วตรงนี้นะครับตรงข้างใน ผมส่องให้ดู ตรงจุดเหลืองๆนะครับ เมื่อก่อนจะมีน้ำมันออกมาตรงนี้นะครับผม น้ำมันออกมาซึ่งตอนนั้นผมเอามาซ่อมก็เห็นจริงๆนะครับเป็นน้ำมันรั่วออกมาพอรั่วออกมาเนี่ย มันทำให้ น้ำมันมันไป โดนพวกสายต่างๆแล้วก็ชิล ของเครื่องตรงนั้นตรงนี้นะครับทำให้ มันสายที่มันโดนเนี่ยน้ำมันเนี่ย มัน เหมือนกับว่ามันเสียนะครับผม ก็ ล้างใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยข้างในสะอาดมากเลย แล้วมีอีกจุดหนึ่งด้วยก็คือตรง ลูกลอก ตรงพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวแกนพวกเนี้ยตอนแรกก็ว่าจะเปลี่ยนแค่สายพานนะครับเปลี่ยนนี่คือเปลี่ยนตามอายุการใช้งานครับ 100,000 กิโลยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ พอเอาสายพานออกมา ก็เห็นครับเห็นว่าลูกลอกเนี่ยมันมี อาการแตกนะครับ เพิ่งเห็น ถ้าไม่เปลี่ยนสายพานก็ไม่รู้เนี่ยครับ เนี่ยรอยแตกนะครับรอยแตก ถ้าไม่แกะออกมาก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามระยะเวลาการใช้งานคือพอครบ จำนวนไมล์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนพอเปลี่ยนก็น่าจะมองเห็น แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนในตอนแรก เพิ่งมาเปลี่ยนตอนนี้ก็เลยเพิ่งเห็นนะครับนี่ แตกแล้ว ดีนะครับเปลี่ยน แล้วก็มีพวก ชิลต่างๆช่างก็บอกว่าเนี่ยมันเป็น เหมือนกับว่า เป็นแบบว่าเป็นพวก มันเปื่อยๆนะครับมันเปื่อยๆมันโดนน้ำมันที่มันรั่วนะครับ แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้แก้หมดแล้ว ก็มีอะไรส่งคืนให้นะครับอะไรส่งกลับมาให้ พวกลูกลอกมูเล่สายพานต่างๆอันนี้เป็นกระปุกเกียร์ กระปุกเกียร์นี่คือ ช่างบอกว่าถ้าเข้าเกียร์ แล้วบางทีมันจะเข้าไม่ค่อยตรงเพราะมันเริ่มคลอนเริ่มหลวมอะไรเงี้ยอันนี้ก็เปลี่ยนตัวเกียร์ แล้วก็ตัวนี้ตัวชิลของห้องเครื่อง นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นสายพานที่เราเปลี่ยนออก สายพานนะครับอันนี้เปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับ อาจจะยังไม่เสียแต่ว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ก็เปลี่ยนไว้ก่อนจะได้สบายใจ ไม่ใช่ว่าขับรถไปแล้วเสียแล้วต้อง มาลากมาที่อู่ไม่ใช่นะครับ เราเปลี่ยนก่อนดีกว่าโอเคนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ ส่วนรถข้างในก็ล้างสะอาดเลยเดี๋ยวจะลองทดสอบขับดูนะครับ
อ่อนอ่อนหอมเกตอ่อนอ่อน ล่ำโสมล่ำสีพันดอนมาขอพรองค์หน้าข้าเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้าฮักษา บัดนี้ฟังเด้อ พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียนทอง สองมือมาวันท่าทาน ศิรการกราบไหว้ สัตนาคไทยพอหน้าค่า เด้อท่านเอ๋ย อัศจรรย์ใจล้นมิ่งมงคลได้ลือสาท่านเอ๋ย น้อมวันทานบไทยย่อหัดไหว้ให้เบิ่งแยงนา ทางนา สีสัตตานาคเจ้าขอน้อมกล่าวจ้าพอมรกายเขียวสดมรกตเจ้ากะบ่ปานเนาสถานคนทองห้องนาพี่ลำของใหญ่ข้าน้อยได้กราบไหว้หินสีไข่พองดงาม ปองนาพีทอนั้นสดสีทองมองอารามงามพอปานแต่งไว้พญาไทยธนาบดี นอทานนอ ย่อไหวแล้วแก่นนาคามวนกลีบพากามะลิลาหอมไม้ เทียนเขียนตกแต่งไว้ ขอบารมีไทยได้ปกป้องพ้องไทย บัดนี้ลูกมานบความ ขออัญเชิญท่านให้บันดาลพรชัยศรีสัตนาคนาคเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ครองแผ่นชัยหล่อในที่วาราตรี
ทำนี้แหละเอามุกเริ่ม
สี ผู้สา